รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ลุงติดเล่า
3 2 1 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LungPlayGame ผมลุงใหม่และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่วงลุงติดเล่าครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงหนังที่เพิ่งเข้าสดๆร้อนๆวันนี้วันที่อัดก็คือวันที่ 18 มีนา ปี 2021 นะครับ วันนี้เป็นวันที่หนังเข้าวันแรกพอดีนะฮะผมก็มีโอกาสได้ไปดูก็โดดงานไปดูนั่นแหละ เป็นเรื่องราวของไอดอลสาวน้อยนะฮะวงน้องสาวของ BNK48 ครับใช่แล้วครับ นั่นก็คือวงน้องสาว CGM48 นะฮะก็เป็นวงเชียงใหม่ ซึ่งในตัวหนังเนี่ยหลายๆท่านก็คงจะรู้จากใน trailer แล้วนะฮะว่าเป็นการเข้าไปถ่ายทำโดยที่ไม่ให้น้องๆทั้ง 25 คนรู้ตัว ซึ่งรวมไปถึงลีนะด้วยนะฮะซึ่งเป็นชิไฮนิน ก็ต้องขอพูดคร่าวๆก่อนว่าผมเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นโอตะคนหนึ่งเหมือนกันแหละ เพราะว่าผมก็ตามวงที่ BNK48 มาตั้งแต่แรกๆเหมือนกันนะฮะ โดยที่คามิโอชิผมก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันว่าคือคนนี้เนี่ยคามิโอชิผมก็ตามมาเรื่อยๆ แล้วพอมีรุ่น 2 มาก็ตามวงมาเรื่อยๆ ทางบริษัทนะฮะ เปิดออดิชั่นวง CGM48 ผมก็เฮ้ยมันคงเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ เกี่ยวกับว่า ทำวงทางภาคเหนืออาจจะได้ใส่อารยธรรมของทางชาวเชียงใหม่ลงไปใน ตัววงด้วย ซึ่งพอออกมาก็ผมว่าเป็นวงไอดอลที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ ถึงณปัจจุบันนี้อาจจะยังดังไม่เท่ากับวงพี่สาวอย่าง BNK48 แต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับวงนี้นะฮะ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ตามวง CGM48 อะไรมากมาย ก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกว่าคนไหนคือน้องสิตา คนไหนคือน้องคะนิ้งมามิ้งปีโป้ น้องพิมพ์ น้องมิ้วจำไม่ค่อยได้เลยจริงๆนะฮะ ก็ประมาณนั้น ก็ทีเนี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าพอหนังเรื่องเนี้ยออกมาผมเลยมีความรู้สึกว่าน่าสนใจนะ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ หลังจากที่ไปดูมาแล้ว <coughs> ความรู้สึกแรกถ้าคุณเข้าไปดูนะ ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของวงนี้ หรือเป็นโอตะที่ติดตามวงนี้อยู่นะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไอ้วง CGM48 เนี่ย วงน้องสาวเชียงใหม่ของเราเนี่ยนะ ก็เหมือนกับว่าพอทำการออดิชั่นเสร็จได้ member มาเสร็จทั้งหมด 25 คนเนี่ย มันก็จะต้องมีการถ่ายทำ เซนไปซึ่งเป็นแนว documentary ของวงนะฮะ ก็จะพูดถึงการ ฝึกฝนของน้องๆ และเล่าเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวประวัติส่วนตัวของ mem แต่ละคน นะฮะ ซึ่งผมว่าหนังเรื่องนี้ได้ทำการเก็บ footage เนี่ย ตั้งแต่น้องๆเนี่ยเริ่มออดิชั่นกันเลย จนย้ายเข้าหอ และเก็บ footage มาเรื่อยๆผมว่าน่าจะ จบที่งาน ตังเก้นนะฮะ ที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เพราะฉะนั้นแล้วตามที่ทางผู้กำกับแล้วคุณเปิ้ลนาคอนเนี่ย เอาผมขอเรียกว่าพี่เป้กับพี่เปิ้ลแล้วกันนะครับก็ทางพี่เป้กับพี่เปิ้ลได้ออกรายการต่างๆแล้วผมก็ดูข้อมูลพวกนี้มา ก็พูดว่าหนังเรื่องนี้ก็คือเข้าแอบถ่ายน้องๆใช้เวลา1ปีกับอีก3เดือนแล้วก็มี footage ทั้งหมดรวมกันเนี่ยประมาณ 4,000 ชั่วโมงผมว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่เกินจริงเลยนะ เพราะว่าจากการที่เข้าไปดูเนี่ยผมเห็นว่าช่วง15นาทีแรกอาจจะเป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านที่ติดตามวงนี้อยู่ รู้อยู่แล้วว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนกับว่าได้นำเอา footage ของการ ถ่ายทำเซนไป CGM เซนไป มา เข้ามาในตัวหนังด้วยซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันดีอีก feel นึงเนี่ยผมไม่มีความคิดที่ว่าเฮ้ยมันคือหนังที่เอา CGM เซนไปที่มีเนื้อหา ที่ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วเอามาขยายความเพิ่ม ในแต่ละจุดในบางส่วนที่เราเป็นแฟนคลับที่อยู่ข้างนอก ไม่ได้รู้ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เพราะว่าการที่เขาไปตามวง CGM เนี่ยแน่นอนครับว่าการถ่ายทำแทบจะทั้งหมดก็คือผมว่าเกิน 80% เลย จะมีการถ่ายทำแอบถ่ายอยู่ที่เชียงใหม่แล้วการที่น้องๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับแขกรับเชิญทั้ง4ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครนะแจ็คแฟนฉัน คุณกัณต์กนถาวรใครอีกนะ นันเน็กแล้วก็ยัง แก๊งแรปเปอร์ของยังโอม ทุกอย่างถูกถ่ายทำที่เชียงใหม่ซะส่วนมากเลยซึ่งในหนังเนี่ยก็มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่จะ มีการใช้ภาพจากงานกิจกรรมที่เกี่ยวกับ วง 48 กรุ๊ปของไทยเนี่ยในกรุงเทพมีอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเอง นอกนั้นเกิน 80% ผมว่าถ่ายทำกันที่เชียงใหม่หมดเลย ในส่วนของเนื้อเรื่องก็ตามนั้นแหละครับเนื่องจากที่ว่ามันเป็นคล้ายๆแนวผมเรียกว่าอย่างไงมันเป็น documentary ที่กึ่งๆกับเรียลลิตี้ซึ่งในบางมุมเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเห็นน้องใน acting หรือในการใช้ชีวิตอย่างนั้นด้วยซ้ำ นะฮะเราก็เห็นแต่ว่าตามงานต่างๆน้องก็จะแบบ ทำกิจกรรมเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะแต่ สิ่งที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้มันคือความสด มันคือความเลียวมันคือ สิ่งที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นเวลาน้องๆออกงานอย่างแน่นอน คุณต้องไปดูในหนังเรื่องนี้เท่านั้นแล้วคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดูแล้วมันรู้สึกว้าวมันรู้สึกใหม่ผมยังมีความคิดเลยนะถ้าเป็น BNK ก็มีรุ่น4เนาะแล้วก็ ถ้าเป็นทาง CGM ก็มีรุ่น2ผมว่ามันควรทำ documentary หรือแนวหรือเซนไป ให้ออกมามีความเรียลลิตี้อย่างเงี้ย เฮ้ยผมว่ามันดีมากๆเลยใช่นั่นคือผมความคิดแรกที่ผมคิดนะคือ นี่คือสิ่งที่ แฟนคลับต้องการเห็น นี่คือสิ่งที่เหล่าโอตะต่างๆต้องการที่จะรู้ นอกจากสิ่งที่หน้าฉากที่บริษัทต้องการจะให้แฟนคลับเห็น แฟนคลับก็อยากจะเห็นความเป็นไปของน้องๆด้วย ซึ่งแน่นอน หลายคนก็อาจจะบอกว่า เอ้ย มันก็มี ไลฟ์ผ่านตัวแอปพลิเคชัน I am 48 นี่ ใช่ มันมีครับ แต่นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆ ที่ว่าอาจจะมีการห้ามพูดคำหยาบ อาจจะมีห้ามพูดถึงสินค้าหรือแบรนด์หรือนู่นนี่นั่นต่างๆ แต่ก็เข้าใจได้ ผมเชื่อเลยนะว่าใน footage 4,000 ชั่วโมง มันจะต้องมีให้เห็นแบรนด์ต่างๆ มีการ ผมว่ามีหลุดคำหยาบแหละ วัยรุ่นพูดกันตรงๆเลย ผมก็ไม่ได้อวยอะไรมากมาย ถึงผมจะเป็นแฟนคลับ แต่ก็ พูดกันตรงๆว่ามันมีอยู่แล้ววัยรุ่น ผมมีหลาน วัยรุ่น โอเค ผมเข้าใจได้สิ่งที่วัยรุ่น เขาพูดกันหรือสิ่งที่วัยรุ่นเขาเวลาอยู่รวมกลุ่มกันมันมีอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าใน 4,000 ชั่วโมงเนี่ยเขาย่อมทำการคัดกรองมาอย่างดีแล้ว ในสิ่งที่จะมานำเสนอในหนังเรื่องนี้ ว่าอันไหนมันจะส่งผลดีหรือผลเสียต่อวงหรือต่อน้อง ผมยังแอบคิดเลยนะ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย เอามาทำเป็น documentary อีกรอบหนึ่งเนี่ย ฉายเป็นแบบอาทิตย์ละ2ตอน2ตอนเนี่ย แล้ว จาก 4,000 ชั่วโมงอาจจะใช้สักประมาณ 400 ชั่วโมงก็ได้อาจจะอย่างน้อยดึงมาแค่ 10% ของ footage ทั้งหมดเนี่ย โอ้ ผมว่าเอามาทำเป็น ซีรีส์เกี่ยวกับ CGM ได้อีก หนึ่งซีรีส์เลย เป็นอาจจะเป็น Reality Series อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ แฟนคลับต้องการก็เป็นได้ เพราะผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนคลับหรือกลุ่มโอตะมันต้องการอะไรที่มัน real แล้วมันรู้สึกดูแล้วมันใหม่ดูแล้วมันว้าว ไม่ใช่สิ่งที่บริษัทต้องการจะป้อนหรือยัดเข้ามาให้เราเสพอย่างเดียว ผมเชื่ออย่างนั้นนะ โดยส่วนตัวผมก็อยากให้มีอย่างนั้น เพราะว่า โอ้มันดีจริงๆ ทีนี้เราผมออกนอกเรื่องไปหลายนาทีแล้ว เราวนกลับมาที่หนัง ตัวหนังบอกอะไรมั่ง ตัวหนังก็จะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับ น้องๆของวงนี้ ผ่านการนำเสนอโดยคุณเปิ้ลดีกว่า แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะให้น้องๆมีประสบการณ์ ผมว่าเรื่องนี้การที่จับน้องๆมาคู่กับ ดารารับเชิญ4ท่านที่ถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการเนี่ย ผมว่ามีประโยชน์ต่อน้องๆมากนะ ผมจะพยายาม เลี่ยง spoil หน่อยแล้วกัน แต่ผมว่า สิ่งที่น้องได้จากหนังเรื่องนี้มันดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง จากนาเน็กช็อตนี้ก็จะมี member ที่ได้ประโยชน์เต็มๆเนี่ย2คนผมพูดแค่นี้ แล้วก็ช็อตของคุณแจ็คแฟนฉัน ก็จะมี จริงๆอ่ะเหตุการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นอ่ะมันอาจจะมีคนได้ประโยชน์ มันอาจจะมีคนได้ประโยชน์ มากกว่า สิ่งที่เห็นในหนังก็ได้เพราะว่าเขาตัดมาแค่บางส่วน แต่คนที่ถูกคัดกรองออกมาแล้วนำเสนอผ่านตัวหนังเนี่ยผมว่าน้องๆก็จะได้ประโยชน์ณช็อตนั้นนะ4คนอย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้ได้เหมือนกับเป็นแสงไฟที่ส่องไปหาน้องละว่านี่คือ อีกหนึ่งช่องทางที่คนจะรู้จักน้อง4คนนี้มากขึ้นในช็อตของคุณกัณต์อันเนี้ยผมว่าดีมากเลยนะมันเหมือนกับเป็นการอย่าว่าแต่สอนน้องเลยแม้แต่ตัวผมเองผมดูผมยังได้อะไรแบบเฮ้ยมันดีช็อตนี้ช่วงคุณกัณต์กันถาวรเนี่ยดีมากน้องๆที่อยู่หน้างานณตอนนั้นนะผมว่าอาจจะเห็น อะไรหลายๆอย่างหรือเอาไป ปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะส่วนช็อตของทางแก๊งแรปเปอร์แล้วกันอันเนี้ยผมว่าค่อนข้างอันตรายอยู่นะ แต่ผมเข้าใจแหละว่าทางทีมงานอ่ะมันก็มีการเซตอะไรแล้วแต่ บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเป็นอะไรที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมแล้วมันก็เกิดขึ้นณเวลานั้นพอดีมันเลยทำให้ ช็อตตรงนั้นมันค่อนข้างเฮ้ยมัน real มันจริงนะอย่างที่รายการที่ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้รายการหนึ่งบอกว่า มันมีฝนตกมาระหว่างถ่ายทำอะไรเอ้ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆแหละเขาคงไม่ได้เซตฉากเรียกฟ้าเรียกฝนอะไรเองได้หรอกเพราะ ผู้กำกับหรือทางทีมงานก็คงเป็นแค่คนธรรมดาไม่สามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้ แต่สิ่งที่ผมเห็นว่า หนังเรื่องนี้มัน ผมขอติอยู่นิดนึงดีกว่าเรื่องของการกระจาย airtime มันค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ทั่วถึง น้องๆบางคนเนี่ย ผมมองว่าแทบจะหายไปจากเนื้อเรื่องเลย คือ ซีนที่จำได้อะไม่มีเลย แต่ถามว่ามีอยู่ในเรื่องไหมมีแต่น้อยมากหรือแทบจะ เขาเรียกว่าจางเลย ต่อให้โผล่มาแวบแวบแวบหนึ่งแต่มันก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะ มากกว่านี้ได้ นะฮะแต่ต้องขอบอกเลยว่า ถ้าถามผมนะสิ่งที่ประทับใจแล้วผมคิดว่ามันสามารถ ตกแฟนคลับเพิ่มได้เนี่ยผมขอมอบให้กับ น้องคะนิ้งเลยอันนี้ถือว่าทีมงานคุณ คัดซีนที่จะเอามาทำเป็นหนังเนี่ยได้ดีมากซึ่งด้วยการที่ มันไม่มีบทไม่มีอะไรอย่างเงี้ยและสิ่งที่น้อง react กลับมากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้ยผมนี่ในหัวแบบโอ้โอเคแล้วที่น้องคะนิ้งเป็นหนึ่งในคนที่เรา ติดตามของวง CGM เลยนะฮะ กับอีกคนหนึ่งก็คือน้องแชมพู อันนี้คือ ผมมองว่ามันเป็นโอกาสของน้องแล้วนะที่น้องจะได้แฟนคลับเพิ่มจากหนังเรื่องนี้แล้วก็ต้องขอบอกว่า มันเป็นอะไรที่น่าจดจำน้องได้เพราะว่าจากว่าตอนออดิชั่นนะแบบผมนี่สั้นแต่ติ่งหูมาเลยนะมาแบบผ่านมาระยะเวลาผ่านมาซึ่ง จบที่จังเก้นเนี่ยโอ้โหน้องกลายเป็นดอกไม้ที่เติบโตขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งแล้วน้องกำลัง เบ่งบานได้แบบว่าสุดยอดมากเลย นะฮะแล้วด้วยหนังเรื่องนี้มันปูมาให้น้องเยอะขนาดนี้ผมว่าน้องแชมพูเนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองเลยนะฮะภายในปีนี้ผมว่าต้องมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นกับน้องแหละอย่างน้อยๆล่าสุดที่เพิ่งประกาศซิง3ออกมาน้องก็ได้ติดเซมละมันถึงเวลาของน้องแชมพูแล้วอันนี้คือแอบอวยเลยนะหลังจากที่ได้ไปดูหนังและหนังส่งให้ขนาดนี้นะ ผมว่าปีนี้เป็นปีของน้องครับน้องแชมพูส่วนนั่นแหละทั้งหลายทั้งปวงที่พูดเกี่ยวกับน้องสองคนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อด้อยของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ข้อด้อยเดี๋ยวผมโดนด่ามันเป็นจุดอ่อนของหนังเรื่องนี้ตรงแค่เรื่องการกระจายบทให้ส่งให้เมมทั้ง25คนได้ airtime ที่ค่อนข้างไม่เหลื่อมล้ำกันมากแต่ผมเข้าใจแหละว่ามันก็คงจะให้เท่ากันนะมันยากเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยอายุของ member แต่ละคน การที่น้องๆที่อายุ ไม่เยอะมากเนี่ยได้ airtime ไปมันเป็นผลดีต่อตัวน้องเองต่อตัว วงเองด้วยนะฮะส่วนก็เข้าใจแหละว่าบางทีคนที่ อายุเยอะมาหน่อยในวงเนี่ยก็อาจจะได้ airtime ที่น้อยลงเพราะว่าอาจจะด้วยเรื่องเรียนหรือด้วยเรื่อง การออกงานอะไรต่างๆในช่วงที่อาจจะมีการถ่ายทำหรือแบบมีอีเวนต์ตรงกับการถ่ายทำพอดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ได้ airtime น้อยอันนั้นก็เข้าใจได้แต่ ผมมองว่าอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ข้อด้อยของหนังหรอกแต่ผมมองว่าถ้ามัน แต่ละคนได้ airtime ที่ดีได้ที่เยอะและเฉลี่ยกันได้ดีกว่านี้มันก็จะดีทำให้หนังอ่ะดีขึ้น ผมบอกงี้ดีกว่าส่วน นะในเรื่องของบทมันก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะมันก็เพราะมันไม่มีบทมันก็เลยไม่รู้จะพูดถึงบทยังไง แต่ประเด็นหลักๆก็คือเป็นการบอกให้รู้ว่าเนี่ยเส้นทางของไอดอลที่น้องๆทั้ง25คนได้เจอมาตั้งแต่วันแรกที่ออดิชั่นเข้ามา จนถึงณปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่าย มันมีอุปสรรคต่างๆ ที่ทางคุณเปิ้ล หยิบมาให้น้อง ได้สัมผัสกันตรงๆเลย แต่พอดูจบแล้วคุณกลับได้อะไรที่มันดี ยิ่งขึ้น เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเพิ่ม inspiration ให้กับตัวคุณได้ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้จบ เพราะฉะนั้นนะผมมองว่าเราแค่คนดูเรายังรู้สึกว่ามันได้อะไรมากขึ้นขนาดนี้ เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยู่ในเรื่องทั้ง25คนเนี่ย ผมว่าหนังเรื่องนี้ทำให้น้องๆได้อะไรกลับไปที่เยอะมาก ดูแล้วรู้สึกอิ่มเอมครับเรื่องนี้บอกเลยว่าก่อนที่ผมจะเข้าไปดูหนังตรงนี้เรื่องนี้ผมไม่ได้คาดหวังไว้สูงนะแต่สิ่งที่ได้กลับมาผมว่ามันโอเคมากๆแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเป็นหนังไทยที่ผมสามารถกล้าพูดเลยว่าผมควักเงินจ่ายค่าตั๋วไปแล้วผมไม่เสียดายเลย นะฮะก็ ประมาณนี้ละกันที่เหลือผมอยากให้ไปดูเองดีกว่าผมกลัวพูดยิ่งพูดมากไปกว่านี้ผมกลัวหลุดสปอยและเดี๋ยวมันจะทำให้ หมดสนุกกันกับหนังเรื่องนี้เพราะฉะนั้นผมพูดอย่างนี้ ปิดท้ายดีกว่าถ้าคุณที่เป็นโอตะอยู่แล้วหรือถ้าคุณเป็นแฟนคลับอยู่แล้วไปดูเรื่องนี้ นี่คือหนังดีๆจากทาง 48 กรุ๊ปอีกเรื่องหนึ่งที่ทำออกมาได้ดีมากแล้วคุณควรไปดู แล้วคุณอาจจะอยากให้วงพี่หรือ ในอนาคตเนี่ย มีหนังอย่างนี้ขึ้นมาอีกก็เป็นได้นี่คือหนังที่โอตะควรไปดูอย่างยิ่ง สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือไม่ได้เป็นโอตะอยู่แล้วผมก็บอกว่าคุณก็สามารถเข้าไปเสพ หนังเรื่องนี้ได้เหมือนกัน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับ แล้วคุณก็จะได้ทำความ รู้จักกับน้องๆเพิ่มขึ้น แล้ว การที่คุณได้ดูหนังเรื่องนี้อาจจะเพิ่ม inspiration บางอย่างให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นไปดูนะครับหนังไทยเรื่องนี้ผมว่าคุณภาพของมันดีมากๆจนดูจบเนี่ยผมยังคิดอยู่ในหัวเลยนะ 4,000 ชั่วโมงตัดมาแค่1ชั่วโมงกว่าๆ1ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนั้นไม่น่าเกิน ผมรู้สึกแบบมันน้อยไปมันสามารถดูจบแล้วมันมีความที่ทำให้ผมอยากได้ดูอีกอยากให้มันมีอะไรอย่างนี้อีก นะครับ <coughs> ก็ ประมาณนี้ดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้พูดยาวไปเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นพายเรือในอ่างซะเปล่า ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันก็ผมก็บอกเลยว่าควรไปดูหนังเรื่องนี้ถ้าสมมุติจะให้ผมให้คะแนนนะเต็ม10เนี่ยผมให้เรื่องนี้ที่8เลย ถ้ามันยาวได้กว่านี้ผมให้คะแนนเยอะกว่านี้เลยผมดู ผม happy ผมดูหนังไทยผมเป็นคนที่แบบว่า แทบจะไม่ฮากับหนังไทยที่เป็นแบบหนังตลกด้วยซ้ำแต่เรื่องนี้ทำให้ผมยิ้มได้ทำให้ผม หัวเราะได้ ผมไม่ พูดอย่างไม่โอเวเลยนะผมให้8ถ้าหนังยาวกว่านี้ผมอาจให้10โอเคครับ ก็คลิปนี้ ก็คงขอจบไว้เพียงแค่นี้ดีกว่านะฮะใครที่อยู่ถึงตอนนี้ก็อย่าลืมครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและเพื่อไม่ให้เป็นการพลาด คลิปดีๆจากทางผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ